สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม ที่กำลังเข้ามารับชมช่อง Sawai ฟรีสไตล์อยู่ในขณะนี้ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบพ้ออันนี้คือเก่า กับบรรยากาศ เทิงภูเขาพี่น้อง มื้อนี้จะพาชม เทิงเทือกเขาพนมดงรัก เขตชายแดนสามประเทศ เรียกว่าแดนสามเหลี่ยมมรกตนั่นเอง คือไทยลาวกัมพูชา บริเวณตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืน มื้อนี้พาชม วัด ถ้ำบอนเห็นปะ เรียกว่าน้ำตกถ้ำบอนเนาะ ติดชายแดนสามประเทศเขต ไทยลาวกัมพูชาสามเหลี่ยมมรกต อันคือบริเวณถึง บริเวณลานจอดรถ อันนี้เป็นวัด เทิงภู เทือกเขาพนมดงรัก บรรยากาศสวยงาม ลานจอดรถกะ บ่ค่อยดีปานใดขี้หินมีแต่พะลานหินหมดนะ หม้องจอดรถกับพะลานหิน เดี๋ยวระวังยามยางเจ็บตีนเติบอยู่ บรรยากาศสวยๆเตือนบนเทือกเขาพนมดงรักพี่น้อง มันจะพามาชมน้ำตกสวยๆอีกแห่งหนึ่งของอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี น้ำตกถ้ำบอน ตกตลอดปี น้ำตกถ้ำบอนบ่เป็นน้ำจากภูเขา
ทุ่งไหลฮอดลุ่มแล้วล่ะ
บ่เป็นน้ำ
ไวคือหยังนั่นตั่วปั๊บ
ตามลำห้วยลำ น้ำต่างๆเนาะเป็นน้ำห้วยเป็นน้ำไหลจากเทิงภูเทิงดอยเทิงเขา เขาพนมดงรักสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเมตรเพิ่นว่า ตามข้อมูล อันนี้บริเวณเทิง วัดถ้ำบอนมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาทุกมื้อทุกมื้อ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์มากันหลาย อันนี้ทางลง ทางลง ไปเบิ่งน้ำตกพี่น้อง ทางลงไปเบิ่งน้ำตกถ้ำบอน อันนี้คือทางลงน้ำตกพี่น้อง คันใดก็ห่างๆอยู่ดอก เนิ่นๆบ่ชันปานใดลงง่ายสะดวกสบาย เด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าลงได้ บันไดก็ประมาณเกือบร้อยขั้น แต่บันได เนิ่นๆบ่ชัน คือน้ำตกทางน้ำตกห้วยหลวง อันนี้ทางลงน้ำตกก็มีรูปปั้น พญานาค นักท่องเที่ยวก็มา หลายพอสมควรมื้อนี้ เป็นช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ เต็มสวกก็เป็นคนจะหลาย หาช่วงบ่ายคนยังหนาแน่นอยู่ นักท่องเที่ยวกำลังเซลฟี่มุมสวยๆ ทางลงน้ำตกถ้ำบอนเด้อพี่น้องป้องไป มีบันไดลงสบายสบายบ่ชันบ่เนินเกินไป บ่ชันบ่สูง ทางเนินๆลงสบาย เป็นขั้นๆเป็นพักๆมีบันเหล่าจับ มีองค์ รูปปั้นพญานาคนี่บนหน้าผาก็มีรอยภาพแกะสลัก หน้าผาหิน ภาพแกะสลักพระพุทธรูป หาพระองค์ หน้าผาอันนี้คือน้ำตก กับประมาณสูงบ่ สิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรบ่เกินนี้ แต่ก็สวยงาม น้ำตกถ้ำบอน ไหลตกเบิดปีเพราะว่าแม่น้ำจากภูเขาบ่แม่นน้ำจากลำห้วยลำนอกห้อง จะมีน้ำตลอด พวกชาวบ้านอยู่ข้างล่างเพิ่นจะต่อน้ำประปาไปใส่ ต่อจากน้ำตก จากภู หน้าผาก็มีรูปปั้น พระพุทธรูปปางไสยาสน์ มีรูปแล้วก็มีก่อเจดีย์ก็มี อันนี้นักท่องเที่ยวกำลังเซลฟี่เซลฟี่จุดชมวิวยังสวยงาม มีมีจุดชมวิวให้ยืนถ่ายรูปเซลฟี่อย่างดี ในน้ำตกสวยๆ ถึงจะบ่สูงแต่ก็สวยอยู่ เย็นเขาในถ้ำบริเวณนี้เป็นถ้ำ ถ้ำบ่ลึกถ้ำ ถ้ำบ่ลึกคือบางถ้ำ น้ำตกลง เป็นหลุม แต่โขดหินก้อนหินใหญ่ๆ หินผา จุดชมวิวก็มี หน้าผาจะมีรูปปั้นรูปแกะสลัก สงสัยจะเป็นอะความโบราณ แกะไว้ ส่วนมากจะเป็น อาณาจักรขอมเก่าแถวนี้ มีเทียนตั้งไว้ไต่เทียนไว้เบิดมื้อ นี่เป็นหน้าผาแกะสลัก รูปพระรูปหาพระองค์หาองค์อยู่หน้าผา ก็คือว่าเครื่องมือสมัยตะกี้ใช้ได้ดีใช้ แกะหินแกะสลักได้ แต่มันแกะมาจักปีก็บ่มีข้อมูล จะอายุจักปี บ่รู้ครับบ่รู้บ่ทราบข้อมูลนำปานใด ก็เพิ่งมา เพิ่งมาชม น้ำตกถ้ำบอน ถึงจะบ่สูงบ่สวยแต่ก็น่ามาท่องเที่ยว บนเนิน เทือกเขาพนมดงรัก ชายแดนไทยกัมพูชา ลาวกัมพูชาเนาะ ใกล้ๆกับเนินห้าร้อยส่วนช่องบก สมรภูมิรบเก่า ห่างจากนี้ประมาณสามกิโล ก็จะฮอด ช่องบกเนินห้าร้อย
มันยังแดงๆมันยังมันยังแดงๆอ่ะ โอ้
มื้อนี้พามาชมบรรยากาศ น้ำตกสวยๆทางอำเภอน้ำยืนพี่น้องป้องไป ถ้ามีโอกาสมีเวลาแวะมาผ่านมาทางนี้ก็เชิญ เชิญมาเลยมาชมถ่ายรูปสวยๆเซลฟี่ บริเวณน้ำตกถ้ำบอน พิกัดก็อยู่ ตำบลดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี กับบรรยากาศน้ำตกสวยๆป่าไม้ เขียวชอุ่มป่าไม้ธรรมชาติ แต่ว่าทางขึ้นมาก็ลำบากจักหน่อยประมาณ สองสามกิโล บ่แม่นทางคอนกรีตบ่แม่นทางลาดยาง บุกป่าบุกเขามาปีนเขามา แต่ก็มาได้ รถเก๋งรถหยังเขาก็มาได้สบาย มาชมน้ำตกห้วยบอน ช่วงนี้น้ำตกกำลังหลายช่วงเดือนกันยาตุลา บ่จะเป็นน้ำตกห้วยหลวงทางนาจะรวย แห่งสวยงามตัวน้ำตกสูงสี่สิบห้าเมตร เป็นน้ำตกขนาดน้อยขนาดย่อม ชมบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติต้นไม้สวยๆพี่น้อง ว้าวว้าวว้าวดอกกระเจียวใหญ่ดอกกระเจียวใหญ่ ดอกหวานหรือว่าดอกกระเจียวใหญ่พี่น้อง นี่ต้นไม้ธรรมชาติ ไม้ป่าธรรมชาติอีหลีมันไม้ปลูก หัวหน้านักท่องเที่ยวกำลัง เซลฟี่ ตั้งกล้องใส่ หน้าผาอยู่พุ่นนะ จะมีสะพานแขวน หม้องจุดชมวิว ถ่ายภาพสวยๆบริเวณน้ำตกถ้ำบอน ก็ห่างจากถนนสายน้ำยืนนาจะรวยมาประมาณ หกห้าหกกิโล ก็จะฮอดแล้ว เข้าได้สองทางเข้าทางบ้านโนนสูงก็ได้บ้านโนนสูงเข้าทาง ช่องบกเนินห้าร้อยเข้าไป เส้นนั้นก็เลี้ยวขวาเข้า ถ้ำบอนวัดถ้ำบอน อีกเส้นหนึ่งตรงเขาเลย บ้าน แปดอุ้มบ้านค้อทางละ จะมีป้ายบอก ทางทาง ทางเข้าวัดถ้ำบอน เข้ามาอีกประมาณสี่ห้ากิโลก็จะฮอด เส้นนี้บ่ไกล ก็มีถนนคอนกรีตมาอีกหน่อยหนึ่งก็มามีถนน ปีนแอดเวนเจอร์จักหน่อยขึ้นเขา เป็นภูเขาพนมดงรัก เขตชายแดน ไทยลาวกัมพูชา ฝั่งไทยก็อำเภอน้ำยืนฝั่งกัมพูชาก็อำเภอจอมกสารกับวิหาร ฝั่งลาวก็อำเภอไอ้เมืองสุขุมาแขวงจำปาสัก เป็นเขตรอยต่อสามประเทศ อดีตแต่ก่อนเคยเป็นสมรภูมิรบเก่าช่องบก เนินห้าร้อย ห่างจากนี้ประมาณสองสามกิโล มีทางถนนลาดยางถนนคอนกรีตขึ้นไปอย่างสะดวกสบาย แต่ก็ปีนปีนกันเรื่อยๆเนี่ย ขึ้นเขา สูงชัน ตอนขึ้นยากจักหน่อยแต่ว่าตอนลงสบายปล่อยเกียร์ว่างแล่นเลย ระวังแต่อย่าแหกโค้งก็พอ ทางลงก็มีรูปปั้นพญานาค อันนี้นี่เป็นสะพานแขวน กำลังยืนเซลฟี่ถ่ายสวยๆอยู่นี่เป็นป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ ก็ขอเชิญพี่น้องฟังไป มีโอกาสมี ถ้ามีเวลามาทาง น้ำยืนนาจะรวยก็แวะชมน้ำตก ถ้ำบอนก็มีแก่งลำดวนอีกที่หนึ่งอยู่ตำบลโดมประดิษฐ์ใกล้ๆกัน อยู่ลำโดมใหญ่ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยาจะมีชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติคือชมกุ้งลงกระบวน จัดทุกปีทุกปี ช่วงน้ำหลาก เส้นทางเดียวกันก็มีน้ำตกห้วยหลวงสายนาจะรวยบ้านแก่งเลียง ก็บ่ไกลจากจุดนี้ อันนี้คือเนิน หม้องลานจอดรถพี่น้องลานจอดรถจะมีรูปปั้นพระพุทธรูปขาวๆอยู่ทางบนทางภู
จากแนวสามแนวสี่
หลังผาใหญ่ก็มีถนนขึ้นไปช่องบกเรียกว่าเนินห้าร้อย อันนี้ลานจอดรถจากขรุขระจักหน่อยเป็นพระลานหิน กับระมัดระวังในการเดินการย่างโดยเฉพาะมันเปียกมันจืดชื้นแฉะ อาจจะเมือนลมได้ ไปแห้งก็บ่มีปัญหา ก็รถมันจะจอดยากจักหน่อยมันพระลานหินหินขรุขรุขระขระแหลมๆคมๆเนาะ มีห้องน้ำให้ใช้บริการ อันนี้ว่าตอนจะจากไปก็ชมดอกไม้สวยๆเนาะพี่น้อง ต้นยังบ่บ่รู้ชื่อมันคล้ายๆต้นบอนลายบอนสี เห็นหลายๆงามๆก็เอามาฝากซั่นล่ะพี่น้องป้องปาย ใบเหลืองๆด่างๆดอกดาวเรืองก็มีต้นเทียน
สิไปสอนเนินห้าร้อยอีกติ
เทียนหยด
ของไก่เนินห้าร้อย
ดอกสวยๆ ประดับ
ช่องบกสามเหลี่ยมมรกต
บริเวณลานจอดรถมีศาลาที่พัก นักท่องเที่ยว ห้องน้ำห้องในสะดวกสบาย มีห้องหญิงห้องชาย บ่ต้องห่วง
หือ
การปวดหนักปวดเบา นี่ใบลายๆสวยๆงามๆพี่น้อง
ที่ตัวมันงามกว่าหมู่
ก็ขอเชิญพี่น้องปองไปผู้ใดอยากมาเที่ยวมาชมทางวัดถ้ำน้ำตกถ้ำบอนอำเภอน้ำยืนเด้อพี่น้อง ตามเส้นทางน้ำเนินนาจะรวย จะมีป้ายบอกข้างทาง มาจากน้ำเนินก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวามาจากนาจะรวยก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย จากไปทางช่องบกเนินห้าร้อยก็ได้จังเลี้ยวขวาลง แต่จะไกลจักหน่อย อันนี้ดอกดาวเรืองกำลังบานสวยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้อ่าก็คงจะ พอๆกันเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันอีก อี พี หน้าจะมีหยังมาให้เบิ่งให้ชมกับติดตามต่อๆไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จากช่อง Sawai ฟรีสไตล์ขอบคุณที่เข้ามารับชม ช่องน้อยๆ Sawai ฟรีสไตล์พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาหาแรงแรงใจ มารับชม ฝากคอมเมนต์ใต้คลิป มีนำเสนอหม่องหยังกับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยพี่น้องป้องปาย สำหรับคลิปนี้คงจะ จบไปเพียงส่ำนี้เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี อี พี หน้า จะพาไปชมหลายหม่องหลายบ่อน ไทยท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานี